สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยมัดรวม3นอยนะคะพี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุไม่ถึง18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ01 0110ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้สรุปเข้ามา1คู่นะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ โอเคนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่5เดือน4ปี64สูตร มัดรวม3นอยนะคะ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะจะเป็น7กับ1นะคะ วิ่ง เด่นนะคะ7 0 7 1 7 4 7 6 7 8 7 9นะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ1 0 1 2 1 4 1 1 6พี่น้อง16 17 19นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมนะคะตัวเลขที่แอดมินชอบนะ79แล้วก็14นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากเป็นกำลังใจช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า